360063มันก็ถือว่าดังลอยลมไปแล้วล่ะ
หืม
มันเป็นเลขท็อปฮิตอะเลขตัวเก่า
อืม
3 ปี 60,000 บาทก็360063เลขรถแอดสัตว์อีก ก็อยู่ในอาจารย์แม่นี่แหละ
ครับ
แต่ทิ้งคู่ห่างหน่อย60ก็คนยังตามเยอะ ถ้าพูดเรื่องเลขศูนย์ก็ได้นี้จำคุก3 ปีผมว่า3มาบนนะ
ให้สามมาบน
ถ้าตีตามเขาเขียนนะ แล้ว60น่ะจะอยู่ล่างหรือเปล่า
ครับ
มันจะมีตัวสอดแทรกคือรูปนิดหน่อย
อ๋อ
ถ้าเปรียบเทียบตัวหนังสือเราก็แยกแล้ว นี่ไปดูกลุ่มเลขน่าสนใจเราพุ่งเป้าไปที่4
สามมาบนแล้ว
พอ66ก็พอไหวนะ เลขคนไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะ66งวดนี้
บนเน้นสี่ นี่แหละเลขแปลกๆเลขไม่อั้น
เอาตัวกักเนาะเอาตัวกักเดี๋ยวเขียนตัวกัก
สี่อะไรดี
คือ4 4 2 4 4มันขาดตัวเดียวหนึ่ง มันข้ามอ่ะ
43ไปแล้วกัน
ผมเคยโดนลักษณะนี้ปล่อยช่องว่างให้ออก
ครับ
เอาต่างบ้านต่างเมืองไปเอาหวย เราดูที่มาเรามันเป็นไปได้อยู่ในอาจารย์แม่นั่นแหละ เขียนรวดเดียวเลยคือเอาเลข ถูกไม่ถูกก็เอาตามรูปนี่ละ เราว่ามั่นใจว่ามันถูกมันก็ต้องถูกอะ เอาอะไรไปใส่เนาะ เพราะก็ในรูป เดี๋ยว ถามว่าผมชอบตัวไหนเนาะเอาต่างเพื่อนหน่อยเนาะ เขียนไปเลย ที่ผมชอบ อันนี้ผมเคยให้ดูลอตเตอรี่3 4 3 4 4ก็ไปตามนั้นละ อันนี้คือผมมองเป้าอยู่ประมาณนี้แต่ว่าผมว่า4มาหลักสิบอะ ยังไงบนต้อง4มาหลักสิบนะ ใครจะรูด4ก็ได้นะงวดนี้บนนะ60มีสิทธิ์มาล่างผมเล็งไว้ล่างอยู่แต่ผมไม่เขียนหรอก รู้สึกว่าคนเขาจะอะไรไปเยอะแล้วล่ะ ผมปล่อยให้เป็นว่างว่างก็หมายถึงศูนย์เนอะ
อืม
เพราะหนึ่งมันเกี่ยวกับวันเกิดผมอะวันเกิดผม294อยู่ในตัวนี้ล่างก็แบ่งโซนไว้แล้ว อย่าไปคิดมาก อ๋อถามว่าลุงป๋องฝันอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะเล่าให้ฟังแต่ละช็อตก่อน ผมจดเป็นหน้ากระดาษเลยฝัน คืนแรกเนาะฝันว่าขี่มอไซค์ ไปเที่ยว นะ ไปเที่ยวกับเพื่อนมอไซค์ผมก็ตี7กับ2กับ0แสดงว่า0มีโอกาสมา แล้วไปเจอร้าน ที่พ่อตังอ่ะที่ขายกับข้าวอยู่กับปั๊ม ในฝันไม่ใช่ตรงนี้ แต่เหมือนทางไปแถวอำนาจมุกดาหารละเป็นร้านแล้ว ในร้านก็จะมีที่พักให้คนขี่มอเตอร์ไซค์จอดแล้วก็จะ มีคนนั่งปิ้งหมู มีปลาเป็นหีบๆนะเต็มเลยอ่ะปลาตายอ่ะ แล้วก็ ผมก็ไปแลกเหรียญประมาณ500 บาทนี่แหละผมเลยว่าเอา บ้านเลขที่ปั๊มก็50เลขตัวเก่าอยู่นั้นเนี่ย ดัง60ก็ออก50ได้อีกรอบเป็นไปได้เลขล่าง นี่คือฝันแรกนะ ปลานี่เยอะถ้า ปลาก็น่าจะเป็น08คือ0น่าจะมาตัวหนึ่งแล้วล่ะ แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นเลขล่างอ่ะ0อยู่ล่างอ่ะ
อยากให้ศูนย์มาล่าง
ให้0มาล่าง นะครับ แล้วก็ ฝันขึ้นรถ6 ล้อ เด็กผู้หญิงตายคนหนึ่ง มันเกี่ยวกับศูนย์เลยล่ะแต่ไม่รู้ว่าศูนย์อะไร แล้วมาเปรียบเทียบเมื่อคืนคือฝันเมื่อคืนที่ผ่านมา ฝันว่าเดินไปอ่ะ มีผู้ชายครึ่งท่อนเขามีเมียอยู่ท้ายหมู่บ้านเขากระโดดลงท่อ ครึ่งท่อนนะ แล้วคำว่าครึ่งคือ5คือ50จะมาอีกตรงกับเลขที่ปั๊มพอดีอันนี้ผมเล่าให้ฟังเฉพาะฝันผมนะ นี่แหละผมว่า ศูนย์ผมว่าน่าจะลงล่างเพราะกระโดดลงท่อ
เลขบังเอิญเยอะนะลุงเนาะ
นะเบื้องต้น อาจจะไปบังเอิญถูกเลขดังของอะไรไม่รู้605 070 08อะไรนี่ได้เลย ปรับ60,000 บาทก็600กับ00แค่นั้น
อืม
ใครจะจับ3ตัวก็360 306 ถ้าอยู่ในตัวเลขนี้นะออก
ครับ
เป็นโจทย์ง่ายๆอยู่ในนี้60,000นะ60,000ก็เท่า00ก็60 06เท่า3ใส่ก็360 063นะทีนี้มันจะมี เดี๋ยวผมจำไม่ได้เดี๋ยวขอคิด นี่ผมว่าจะมีตัวใหม่แทรกจะมีตัวเก่าผสม ล่างอาจจะเป็นตัวเก่าบนอาจจะเป็นตัวใหม่ ทีนี้ คืนที่สองผมฝันว่าผมไปงัดประตูเก่า2 บานผมเลยตีเป็น 444249นะ อันนี้ผมเลยเขียน เขียนเป็นให้4เป็นหลักสิบไป42 49 46แล้วแต่ใครจะว่าคือ4น่าจะมาหลักสิบบน นี่ฝันว่าประตูสองบานเก่าๆผมเคยฝันจำไม่ได้ อ๋องวดนั้นจำได้ ฝันว่า เกี่ยวกับประตูน่ะหนีเขาไปก็ไปอยู่ประตูงวดนั้นหวยออก42จำได้ หลายปีแล้ว นี่ก็ฝันคล้ายๆกัน ก็ไปงัดไปช่วยเขางัดประตู ประตูมีอยู่สองบาน คู่กัน ถ้าหวยออก42ก็ถือแล้วก็ มาฝันเนี่ยเรื่องอะไร ฝันว่าคืนก่อนก็มาฝันว่า เขาทำสมุดโรงพยาบาลกับบัตรโรงพยาบาลให้ใหม่นะครับเล่ม ให้สองเป็นสี่เหลี่ยมแล้วใหม่ผมก็ไปขึ้นคนอื่นขึ้นไม่ได้ นี่แต่ผมไปขึ้นได้คนเดียวเป็นบัตรโรงพยาบาลกับสมุดโรงพยาบาล นะผมก็แล้ว รู้สึกว่าจะสี่มาแน่นอนแล้วล่ะ สี่น่าจะบนนะเป็น สมุดเล่มใหม่ก็แสดงว่าเลขใหม่บนน่าจะเป็นเลขใหม่ ก็รูดสี่ไม่น่าเสียหายอะนะ ที่ผมเขียนให้ก็ตัวที่ผมดูบันไดแล้วรู้สึกชอบอะ ใครจะเอา49ก็ได้349 249ก็ได้แบบนี้ได้นะ บนผมจะให้นี้ล่างผมจะให้ อันนี้ก็ไม่เขียนแล้วนะ60ไม่เขียน ปล่อยให้ออก ขับมอเตอร์ไซค์ก็70 20เนี่ยแหละครับ จอไฟแดงรอแล้วโอ้โห มันเราจะทำได้หรือเปล่ามันอยู่กระดวงเหมือนกันเนาะ ก็พยายามเต็มที่เฉียวไปเฉียวมานะครับอันนี้คือเลขมา594อาจจะ4มาเป็น49ก็ได้349 449แบบนี้ก็ได้นี่ผมจะพูดปากเปล่าให้ฟัง นะครับประมาณนี้ละ คงไม่มีอะไรเยอะมั้ง
อืม
6เราก็ให้แล้วใครจะรูด6ก็ว่าไป แต่ผมก็ชอบ0ระหว่าง0กับ6ผมชอบอยู่2ตัวนี้ แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็น0มากกว่า ถ้าออก60ก็ถือว่าง่ายไปเลยเนอะ เพราะว่าเขาให้มาแล้วอะนะ ฝันว่าเดินชนพระ พระก็เป็นเลข8แล้วพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์ถ้าพระสงฆ์ก็เลข8นะครับ นะได้รู้สึกว่าชอบยังชอบเดี๋ยวถ้าไล่ฉีกออกจากนี้ไปผมจะหา ให้อีกนะ ตัวหัว ผมก็ไม่รู้มันไงมันก็ติด4อยู่อะ3ตัวหัว ยังชอบตัวนี้อยู่แต่จะกลับสลับตำแหน่งกันหน่อยหนึ่ง ตัวหัวนะนี่ ไม่เกี่ยวกับหางนะแต่ออกหางได้ไม่ได้ได้ ให้แค่นี้ละ เราจะไม่เพิ่มอะไรนะเอาแค่นี้ อันนี้ปริศนาเนอะว่างเปล่าก็คือเลขศูนย์ พอเราเกี่ยวกับพศอายุเราให้แต่หลายวันนั่นละ <laughs> ไม่ได้คิดมาก เอาแค่ถูกแค่ตัวเดียวก็พอใจแล้วนี่ถูกแถบนี้ แค่ตัวเดียวก็พอ อย่าไปโลภมากเอาแค่ที่เดียวก็พอแล้ว โอเคเนาะให้แค่นี้พอ ถูกไม่ถูกกันนับได้ไม่กี่ตัวหรอก1 2 3ถ้าเอาตัวหัวไปเล่นได้ก็4ตัวแค่นั้นเอง นะครับประมาณนี้เนาะ C